สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้มาผิดเวลานะคะ <laughs> เป้ลงให้ก่อนเพราะว่าพอดีวันนี้ พรุ่งนี้เช้าเป้มี meeting กับเพื่อนๆนะคะ เป้ก็เลยมาลงให้เนาะ ลงให้ก่อนเพราะว่า เอ่อ กลัวไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวจะรอกันเนาะ เป้ก็จะได้ไป meeting กับเพื่อนโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ เอฟ ซี จะรอเราไหมเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคน ขอแสดงความยินดีกับ ใครทุกคนที่ถูกหวยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง หกสาม หวยเราเข้าสองนอยเนาะ นี่เป้เอาไว้ข้างล่าง อ่า เป้ให้เด่นหนึ่งรองสอง พิเศษออกหนึ่งเก้า ถ้าใครรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่รูดก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ เพราะว่าหนึ่งเด่นหนึ่งอ่ะ ไม่มีตัวเจาะเนาะ มันออกหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก แต่ว่ารองสองใช่ไหมคะ เป้ให้สองเจ็ดก็ออกสองเจ็ด แล้วก็เป้ให้สองสี่ก็ออกสองสี่เนาะ ถ้าใครถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ถ้าใครไม่ถูกก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ เอาใหม่เนาะ อุ้ย อุ้ย โทษ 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 วันนี้จะ จะ จะไม่วิเคราะห์เยอะนะ เพราะว่าจะ เคลียร์งานตัวเองด้วย <laughs> แปลกๆไหม เอฟ ซี วันนี้มาตอนเย็น มาตอนค่ำๆเนาะ เออ พอดีทำนู่นทำนี่อะไรก็ ทำเสร็จแล้วก็ เอ่อ วันนี้ วันนี้เด่นของเรา เด่นเก้า รองแปด ศูนย์หก เอ๊ะ เด่นเก้าทำไมมีศูนย์หก <laughs> ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าหก เก้าสาม เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อือ เหมือนไอ้นี่มันจะ ขากล้องมันจะไกลไปเนาะ ชัดไหม เออ ตอนกลางคืนก็ชัดดีเนาะ เก้าสาม เก้าห้า แปดหก แปดสาม แปดห้า เอฟ ซี คะ คือ อ่า เป้จะบอกว่าพอดี เอฟ ซี บอกว่าให้เน้นสองตัว จริงๆแล้วที่เป้ให้สามตัวคือสองตัวท้ายอะค่ะ คือสองตัวท้ายที่เป้ให้อ่ะ เอ่อ ยกตัวอย่างนะคะ เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเป้ลงสามตัวก่อนเนาะ ยกตัวอย่าง อย่างสมมติว่า ไม่สมมตินะ เอาจริง สี่เก้าห้า คือจริงๆเนี่ย สี่เก้าห้า คือสองตัวใช่ไหม เป้เหมือนว่าตัวเน้นของเป้ก็คือเก้าห้า อย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหมคะ เนาะ เข้าใจไหม เข้าใจเป้ไหม นะคะ แล้วก็อย่างสามตัวเป้ให้ หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ย ตัวเด่นก็คือตัวเจาะ ตัวเจาะก็คือศูนย์ห้า แล้วก็ เก้าแปดสาม ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเป้จะให้ตัวเด่นสามตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แปดสาม โอเคไหม เออ บางทีบางครั้งเป้อาจจะพูดไม่เข้าใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษขออภัยเนาะ คือแต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะ คือแบบเราก็ต้องแบบคุยกัน อันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าใครงบน้อยก็ให้เล่นตามเนี้ยค่ะ คือเล่นเล่นเล่นสามตัว สามตัวหมายความว่าเนี่ยค่ะ สามหางเงี้ยค่ะ เนี่ย เก้าห้า ศูนย์ห้า แปดสาม ก็กลับด้วยนะคะ เพราะว่าเป้ก็ไม่ได้เก่งสามารถที่จะแบบว่า เออ กลับไม่กลับอะไรเงี้ย อาจจะก็ดูว่าสถิติช่วงไหนมันเหมือนประมาณว่า เอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าตัวกลับ ช่วงนี้ เอ่อ อืม เข้าตัวกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ พิจารณาดู จริงๆเป้ก็อยากให้ถูกเนาะ คนให้หวยอ่ะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกแหละ เอ้ย โม้ไปนานแล้ว <laughs> เอ่อ วิน จริงๆเป้เป็นคนพูดเก่งนะ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ ไม่ ไม่ ไม่สนิทอะไรกับเป้ เป้ก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเป้ เป้ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเออเออนิดนึงนะคะ ก็ เอ่อ วิน สี่สามหกห้า เก้าศูนย์แปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะ เอาพอประมาณตน พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เอ่อ วันนี้เป้ชอบนะคะ คือ เก้าห้า กับ แปดสาม นะคะ รองคือ ศูนย์ห้า นะคะ คือ สาม ตัวก็ให้ เอฟ ซี ลองจับดูว่า ว่าสมมติว่า เก้าห้า ชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เพราะว่าวันนั้นมันออก เอ่อ พิเศษใช่ไหมคะ พิเศษมันออก เก้าสี่ห้า อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าจะเป็น สี่หกห้า อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือแล้วแต่ เอฟ ซี นะคะ ก็คือลองไปจับดู ก็ขอให้ทุกคนโชคดี พรุ่งนี้รับเงินปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ